สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้เราลงให้อีกวิดีโอหนึ่งหลังจากที่เพิ่งจะลงไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ มันเป็นเรื่องของความต่อเนื่องค่ะ ตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกาที่มีการประกาศว่าประธานาธิบดีทรัมป์นั้นได้เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ของอเมริกาใช่ไหมคะ วันที่ เจ็ด นะคะ คือวันต่อมาก็มียูทูบเบอร์มากมายหลายคนนะคะ รวมถึงคนที่เขียนเพจต่างๆเนี่ยเข้ามาเขียนเกี่ยวกับนโยบายของทรัมป์โดยแต่ละคนก็จะโฟกัสไปที่นโยบายการผลักดันในประเทศคนที่อยู่ผิดกฎหมาย สิบเอ็ด ล้านคนเนี่ยว่าจะต้องถูกส่งออกนอกประเทศไปนะคะ โดยที่ยูทูบเบอร์พวกนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะการพูดเป็นการให้มีความรู้สึกหวาดกลัวกับนโยบายที่มันเกิดขึ้นท่านผู้ชม แล้วก็พอมีใครหลายๆคนได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ส่งคลิปมาให้เราดู หลายคนบอกว่าเพื่อนของเขาที่เห็นคลิปพวกนี้ก็จะมีความเครียดนะ บางคนกินไม่ได้ บางคนนอนไม่หลับ บางคนมีความวิตกจริต บางคนกลัวมากไม่กล้าออกจากบ้านนะคะ กลัวโดนจับ บางคนกังวลไปถึงลูกตัวเองว่าจะได้เรียนต่อหรือเปล่า หลายคนร้องไห้นะท่านผู้ชมหลังจากที่ได้เห็นสิ่งนั้นแต่ที่มันน่าเศร้าไปกว่านั้นก็คือในวิดีโอนั้นนะท่านผู้ชมเมื่อเข้าไปอ่านความคิดเห็นของแต่ละคนแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก เพราะมีคนไทยเนี่ยหลายต่อหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงดูถูกนะคะ เหยียดหยามในเรื่องของการสมน้ำหน้า ในเรื่องของการข่มขู่ ในเรื่องของความรู้สึกสะใจขอให้มันโดนไปเลยสาธุขอให้โดนเร็วๆเกลียดพวกนี้มากอะไรประมาณนี้ คำถามคือคุณทำอย่างนี้เพื่ออะไร คุณสะใจที่เห็นความทุกข์ของคนอื่นใช่ไหม หรือว่าคุณไม่ได้มีความเมตตาใดๆในหัวใจ โดยที่คุณพยายามจะบอกว่าคุณเป็นชาวพุทธ แต่คุณรู้สึกสะใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ หลายคนเข้าไปคอมเมนต์ที่เป็น negative เยอะมากท่านผู้ชม แล้วเราจะบอกว่าคนที่ทำแบบนี้ที่เรียกกระแสแบบนี้ คุณอาจจะได้ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดคนดูเยอะก็จริง แต่เราจะบอกว่ามันเป็นเหมือนกับพลุ พลุก็หมายความว่ามันอาจจะพุ่งขึ้นสูงไปอย่างรวดเร็ว แต่มันก็ดับบนฟ้าอย่างรวดเร็ว มันไม่ได้อยู่นานท่านผู้ชม ไอ้สิ่งเหล่านี้ แต่เวรกรรมที่คุณทำกับคนที่ทำออกมาแล้วทำให้เขารู้สึกว่ามันเขาร้องไห้ เขาเสียใจ เขาจิตตก เขาเกิดความเครียดในวงกว้าง อันนั้นคือเป็นทั้งมโนกรรมวจีกรรมและแล้วก็การกระทำของคุณที่มันไม่ได้หายจางหายไปไหน สุดท้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เข้ามาด่าด่าด่าคนอื่นด้วยความสะใจด้วยความดูถูก มันก็จะอยู่อย่างนั้นนะ มันก็จะอยู่อย่างนั้น มันไม่ได้หายไปไหนนะท่านผู้ชม พอวันที่แปด พฤศจิกาเราก็เลยทำวิดีโอออกมา วิดีโอของเราไม่ได้เป็นการเข้าข้างโรบินฮูดหรือไม่ได้เป็นการเข้าข้างทรัมป์แต่เป็นการวิเคราะห์ policy ทั้งหมด สิบห้า นโยบายนะคะ ที่ทรัมป์คิดว่าเขาจะทำในช่วงที่เขาเข้ามา นะบาง policy เราก็บอกเลยว่าทำได้ บาง policy บางนโยบายเราบอกเลยว่าทำได้ง่ายมากนะคะ แต่บางนโยบายเราวิเคราะห์ว่าทำได้ยากมันใช้เวลานะคะ แล้วมันต้องใช้เงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายที่บอกว่าในเรื่องของการเนรเทศคน สิบเอ็ด ล้านคนพร้อมๆกันเนี่ย เราบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแน่นอนนโยบายของรัฐบาลเรื่องการจะ deport คน สิบเอ็ด ล้านคนเนี่ยเขาจะโฟกัสไปที่กลุ่มอาชญากรก่อนเป็นกลุ่มแรกอย่างที่เราดูเราเล่าในวิดีโอนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ได้ดูวิดีโอนั้นเดี๋ยวเราโพสต์ให้ดูในความเห็นที่หนึ่งคุณสามารถเข้าไปดูในการวิเคราะห์ของเราได้ แต่ในกลุ่มของคนที่ไม่ได้เป็นอาชญากรของคนที่เขาทำงานนะคะ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเขาเสียภาษีมาโดยตลอดไม่เคยมีbackground ที่มันไม่ดี กลุ่มนี้ยังไม่มีใครออกนโยบายมาว่าเขาจะทำยังไงกับคนเหล่านี้ท่านผู้ชมและที่สำคัญก็คือคนกลุ่มนี้เขาเป็นคนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเขาเป็นคนที่ทำเป็นกลุ่มแรงงานกลุ่มใหญ่ที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวที่เรารับประทานอาหารกันทุกวันนี้มาจากแรงงานกลุ่มนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ รวมไปถึงกลุ่มโรงงานพวกแพ็คของนะคะ กลุ่มโรงแรม กลุ่มทำความสะอาดนะพวกนี้แล้วก็กลุ่มขนส่งต่างๆ พวก food supply chain เนี่ยมันจะมีปัญหานะเศรษฐกิจมันจะแย่ ถ้าเราไม่มีคนทำงาน ซึ่งตรงนี้เรา discuss ไปในวิดีโอว่าอันนี้มันอาจจะทำได้ยากที่จะผลักดันทีเดียว สิบเอ็ด ล้านคน แล้วมันต้องใช้จำนวนคนมหาศาลนะคะ รวมไปถึงต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลในการสร้าง detention แล้วในการสร้าง detention หรือว่าสถานกักกัน มันไม่ได้หมายความว่ามันจะสร้างง่ายๆนะท่านผู้ชม มันจะต้องมีการทำโพลด้วยว่าตรงนี้ จะสามารถสร้างได้หรือเปล่านะคะ ถ้าสร้างไม่ได้มันก็จะสร้างไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าอ๋อตรงนี้เป็นพื้นที่เปล่าเอามาสร้างละกัน ไม่ใช่อย่างนั้นนะท่านผู้ชม ถ้ามันจะต้องถามความคิดเห็นจากชุมชนด้วยว่าตรงนี้สามารถที่จะทำได้หรือไม่ มันไม่ได้ มันไม่ได้มาแบบง่ายขนาดนั้น แต่มันก็มีคนไทยบางคนท่านผู้ชมที่บอกว่าทำได้ง่ายนิดเดียวเอง ก็เอาไปเลยทำไมรัฐบาลทรัมป์จะทำไม่ได้ เขาทำได้ทุกอย่าง เขาไปเดิน เขาไปเดินดวงจันทร์กันมาแล้ว เขาไปเดินดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวเหาอะไรกันมาเรียบร้อยแล้วทำไมกับอีกแค่ สิบเอ็ด คน สิบเอ็ด ล้านคนจะทำไม่ได้ ถ้าแสดงความคิดเห็นแบบนี้ออกมาโดยที่ไม่ได้ให้ solution หรือว่าการแก้ไขคุณไม่ต้องแสดงความคิดเห็นนะ เพราะการไปดวงจันทร์ของอีลอน มัสก์ที่เขาจะไปจะเป็นดาวอังคารจะเป็นดาวพุธพฤหัสศุกร์อะไรของเขาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ immigration ถ้าเขียนเข้ามาแสดงแบบนี้แปลว่าคุณไม่ได้ใช้สมองในการพิจารณา อีกคนนึงเขียนว่าทำไมจะทำไม่ได้ ง่ายจะตายก็แค่ใช้ robot ใช้หุ่นยนต์แทนคนไงทำไมเขาจะทำไม่ได้ คุณใช้สมองคิดก่อนพิมพ์หรือยัง หุ่นยนต์มันตัวเท่าไหร่ มันไม่ใช่เป็นหุ่นยนต์แบบว่าไอ้มดเอ็กที่คุณเล่นตอนเด็กๆนะเว้ย หุ่นยนต์ตัวหนึ่งแม่งแพงมาก คุณจะเอาเงินที่ไหนมา replace คน สิบเอ็ด ล้านคนให้ทำงาน แล้วหุ่นยนต์ไม่สามารถทำงานบางงานได้ มันทำได้แค่บางงานบางชนิดเท่านั้น คุณเอาสมองที่ไหนมาคิด อย่าบอกนะว่าเป็นคนไทย ถ้าเป็นประเทศอื่นเราจะไม่โกรธ นึกออกปะ อีกคนนึงบอกว่าทำไมจะทำไม่ได้ง่ายจะตาย ก็แค่ออกนโยบายใหม่ออกมาว่าให้ทำเหมือนแบบว่าออกลงทะเบียนไปเลยไง ให้เขาเข้าระบบไง ให้เหมือนเกาหลีไง ให้เหมือนอิสราเอลไง ก็แค่ง่ายแค่นี้นิดเดียวทำไมจะทำไม่ได้ ถ้ามันง่ายอย่างที่คุณคิดเขาทำไปชาติหนึ่งแล้วป่ะ เขาไม่ปล่อยให้มันมีปัญหาจนทุกวันนี้หรอก หรือว่าคุณคิดว่าเขารอคุณ เขารอขอคำปรึกษาจากคุณก่อนหรือไง เขาถึงจะทำได้ เขาถึงจะคิดไม่ออก เขาพยายามทำแล้วแต่มันทำไม่ได้ เพราะมันต้องผ่านสภา มันต้องผ่านข้อกฎหมายออกมา มันต้องได้รับการโหวตจากสภาสูงและสภาล่าง แล้วจึงจะออกมาเป็นข้อกฎหมายเขาถึงจะทำได้ ไม่ใช่ว่าเขามานั่งรอให้คุณแสดงความคิดเห็นว่าง่ายจะตายทำไมจะทำไม่ได้ทำไมจะเข้าระบบไม่ได้โน่นนั่นนี่ทำแล้วโว้ยแต่มันยังทำไม่ได้ค่ะ โอเคนะสำหรับใครหลายๆคนที่พยายามจะบอกว่าทำได้มันง่ายช่วยบอก solution ทีบอกวิธีการแก้ปัญหาทีแล้วเอาเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่เป็นไปได้ด้วยนะ ไม่ใช่ประเภทว่าเอา robot เอาหุ่นยนต์มาแทน สิบเอ็ด ล้านคนสิง่ายจะตายอะไรเงี้ยไม่ต้องนะแล้วไม่ต้องบอกด้วยนะว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยไม่ต้องบอกอายเขาเดี๋ยวเขาคิดว่าเราไม่มีโรงเรียน เพราะอะไรรู้ป่ะพอมีคนพวกนี้เกิดขึ้นปุ๊บท่านผู้ชม คุณรู้หรือยังว่าทำไมเมืองไทยมันถึงมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันถึงมีทองอีแม่ตั๊กมันถึงมีดิไอคอน มันถึงมีไอ้พระปีนเสา มันถึงมีไอ้คนอย่างทนายตั้ม มันถึงมีไอ้พวกหมอดูขโมยดวง มันถึงมีติ่งลี่ฮวงจุ้ย เพราะมันมีคนแบบนี้ไงท่านผู้ชม ที่คอยแต่เหยียบย่ำซ้ำเติมคนอื่น คอยแต่สะใจคนอื่น คอยที่จะมาแสดงความคิดเห็นที่ไม่ได้มีสาระแก่นสารใดๆเลย เราถึงได้บอกว่า เราถึงได้บอกว่าคนไทยนี่แม่งน่ากลัวกว่าทรัมป์เยอะเลย และล่าสุดนะ มันมีอีก policy หนึ่งเหมือนกัน ที่จริงๆแล้วเราที่เราไม่ได้เอาเรื่อง policy นี้มาพูด เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเทศไทยท่านผู้ชม แต่มันก็มียูทูบเบอร์แม่งบ้าไปทำ ไปพูดประมาณว่าตอนนี้ศาลเนี่ยนะเขาไม่ให้แล้วนะ เขาไม่ให้คนที่จะเป็นคู่สมรสคนอเมริกันได้ใบเขียวแล้วนะศาลเพิ่งออกมาว่าไม่ได้แล้วนะ คนแม่งก็แตกตื่นนี่ท่านผู้ชมแบบฮะจริงเหรอเอาแล้วตอนนี้เรารอใบเขียวอยู่ตอนนี้เราเราทำยังไงเราแต่งงานอยู่แล้วมันแล้วสุดท้ายมันจะไม่ได้นี่ไงนี่คือไทยไงวันนี้ฟังให้ดีนะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องประเทศไทยแล้วทำไมศาลเขาถึงบล็อกเรื่องนี้ฟังนะ นโยบายเนี้ยเป็นนโยบายที่ไบเดนเพิ่งจะเข็นออกมาตอนเดือนมิถุนายนปีนี้นี่เองท่านผู้ชมที่ผ่านมานี่เองนะคะเพื่อจะทำการนิรโทษกรรมให้กับคนจำนวนประมาณ ห้าแสน คนท่านผู้ชม โดยโปรแกรมนี้เขาเรียกว่า Keeping Families Together นะสำหรับคนที่จะสมัครโปรแกรมนี้ได้นะคะ ฟังให้ดีนะ คุณสมบัติก็จะต้องเป็นคู่สมรส เป็นสามีหรือเป็นภรรยาของชาวอเมริกันที่เป็น American citizen นะ เข้ามาอยู่ในอเมริกาตั้งแต่ก่อนวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนปี สองพันสิบสี่ แล้วอยู่เรื่อยมานะคะ แล้วก็มีการแต่งงานกับคนอเมริกันจริงๆนะคะ อันนี้ benefit เนี่ยถ้าจะได้รวมไปถึงลูกเลี้ยงของคนเหล่านี้ด้วยที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีก็จะได้ด้วย แต่ keyword สำคัญของโปรแกรมนี้คืออะไร คุณจะต้องเป็นคนที่เข้ามาอเมริกา without inspection คือผ่านไม่ผ่านการตรวจสอบ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเดินเท้าเข้ามา มุดรูเข้ามา ขับรถเข้ามา ว่ายน้ำเข้ามานะ จะไม่มีการผ่าน inspection คุณถึงสามารถที่จะทำโปรแกรมนี้ได้นะ ถึงสามารถที่จะเข้าข่ายโปรแกรมนี้ได้นะคะ ซึ่งมันก็จะ benefit คนที่ได้ประมาณ ห้าแสน คน แล้วถามว่าอ่ะแล้วมันไม่เกี่ยวกับประเทศไทยยังไงอ่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะสำหรับเมืองไทยเราเนี่ยเวลาหรือว่าประเทศอื่นๆก็ตามนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยแต่เราพูดเมืองไทยให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับประเทศอื่นๆก็ตามที่จะเข้ามาในอเมริกาส่วนใหญ่ทุกคนต้องขอวีซ่า ในการขอวีซ่ามันคือการ inspection เขาเรียกว่า with inspection คือผ่านการตรวจสอบ โดยคุณจะต้องผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงการต่างประเทศใช่ไหมคุณจำในวันที่คุณขอวีซ่ามาได้ไหมที่คุณจะต้องไปยืนเข้าคิวมากมายนะคะ คุณจะต้องไปโรงพยาบาลไปฉีดวัคซีน คุณจะต้องไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อไปเอา background check มาให้คุณดู รวมไปถึง statement ต่างๆ เอกสารต่างๆ ที่คุณจะต้องโชว์มากมายให้เขาดูว่าคุณเนี่ยเหมาะสมที่จะได้รับวีซ่าชนิดต่างๆ ที่คุณจะมา ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยววีซ่านักเรียน วีซ่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะขอมา อันนี้คือการผ่าน inspection ในระดับที่หนึ่ง เมื่อได้วีซ่าแล้วคุณมาถึงสนามบิน คุณก็จะต้องเจอตมมันเป็นการขอเข้ามาอย่างถูกต้องตมก็จะตรวจคุณอีกทีนึงว่าทุกอย่างโอเคไหม ถ้าโอเคแล้ว คุณจึงจะเข้ามาได้ ถูกไหมคะ อันนี้ก็คือเป็น with inspection แต่หลังจากนั้นบางคนโดดวีซ่าเป็น overstay visa ถูกไหมคะ เขาก็อยู่ต่อ แต่ทีนี้วันใดวันหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอคู่สมรสเป็นฝรั่งเป็นคนอเมริกันเขาอยากจะแต่งงาน เขาก็สามารถจะแต่งงานปรับสถานะได้ โดยที่เขาก็จะทำเรื่องแต่งงานขอใบเขียวต่อไป ซึ่งในการทำเรื่องแต่งงานขอใบเขียวของเขา มันก็จะมีเรื่องของ background check ถูกไหมคะ คุณไปฆ่าใครมาหรือเปล่าในระหว่างที่ผ่านมานะ เขาก็ใช้คุณไปฉีดวัคซีนอีกรอบหนึ่งจำได้ไหมนะคะ อาจจะมีการเมื่อก่อนจะมีการ interview เวลาสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่ รวมไปถึงเอกสารต่างๆที่เขาเรียกมา นะหลังจากทุกอย่างโอเค คุณก็จะได้รับใบเขียวนะคะ ถึงแม้ว่าณตอนนั้นคุณจะไม่มีสถานะก็ตามนะคะ แต่ในข้อกฎหมายเนี่ยมันยกให้ เพราะเขาถือว่าคุณมาด้วย inspection ก็คือคุณผ่านเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่นโยบายของไบเดนนะนโยบายของไบเดนมันแตกต่างก็คือว่าเขาจะนิรโทษกรรมคนที่ without inspection ก็คือที่บอกมาว่าเดินเข้ามามุดรูเข้ามาว่ายน้ำเข้ามา smuggling เข้ามาแอบเข้ามาด้วยวิธีการต่างๆ ที่ไม่รู้เลยว่าคุณเป็นใครเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว คุณไม่รู้ไม่เคยมี fingerprint ไม่เคยมีลายนิ้วมือ ไม่เคยถ่ายรูปมาก่อนโน่นนั่นนี่ คุณเข้ามาแบบที่ไม่มี inspection ถูกไหมคะ แล้วเสร็จแล้วคุณก็มาแต่งงานกับสามีที่เป็นอเมริกัน หรือภรรยาที่เป็นอเมริกัน และแม้จะมีลูกด้วยกันก็ตาม แต่ทีนี้เวลาคุณจะทำใบเขียว คุณทำไม่ได้ แต่มันก็มีกฎว่าคุณสามารถจะทำได้ โดยการที่คุณต้องกลับไปเริ่มใหม่ที่ประเทศของคุณ คือกลับไปที่บ้านเกิดของคุณเช่นที่เม็กซิโกนะคะ ไปขอวีซ่ากลับมาใหม่ เพื่อจะบินกลับเข้ามาผ่านการ inspection ใหม่ แล้วคุณก็จะสามารถได้ pathway ไปสู่การได้ใบเขียวแบบคนทั่วๆไป อันนี้คือสิ่งที่ไบเดนอยากจะทำ ที่ไบเดนอยากจะทำก็คือว่าไม่ต้องกลับบ้านและให้ทำที่นี่เลยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องกลับบ้านให้ทำที่นี่เลยนะ ซึ่งปกติคนที่ไม่ผ่าน inspection เขาจะต้องกลับไปเริ่มใหม่นะคะเขาเขาต้องกลับไปขอวีซ่าใหม่ที่ประเทศของเขาแต่ไบเดนบอกไม่ได้นะไม่ต้องแล้วทำที่นี่ได้เลย ซึ่งมันจะ benefit คนประมาณ ห้าแสนคน แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยทางการเขาก็เริ่มนะให้มีการสมัครสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองจะอยู่ในข่ายนี้นะคะ ก็เริ่มรับใบสมัคร ปรากฏว่า สิบหก รัฐของอเมริกาทำการฟ้องนะนโยบายนี้ เพราะถือว่าเป็นนโยบายที่ไม่ผ่านขั้นตอน มันผิดกฎหมายนะ เพราะถ้าจะทำให้ถูกกฎหมายในการนิรโทษกรรมนะคะ สามารถทำได้ โดยที่คุณจะต้องเข้าสภานะคะ และสภาสูงสภาล่างจะต้องยกโทษให้นะคะ ซึ่งกฎหมายนิรโทษกรรมเนี้ยเขาเคยมีตั้งแต่สมัยรัฐบาลโรนัลด์เรแกนแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มีครั้งหนึ่งที่เคยนิรโทษกรรมหมายถึงปล่อยผีทั้งหมดเลย เขาเคยทำมาแล้ว ในส่วนของบิลคลินตันนะคะก็เคยทำมาแล้วช่วงปี สองพัน ก่อนที่จะเกิด nine one one แต่พอหลังจากที่เกิด nine one one ประเทศมันเริ่มไม่ปลอดภัยเขาก็ไม่มีทำแบบนี้แล้ว ดังนั้นถ้าจะทำสำหรับคนที่ไม่ผ่าน inspection แบบนี้นะคะ ต้องเข้าสภาแล้วผ่านเป็นกฎหมายถึงจะยกโทษให้คุณได้ แต่สำหรับคนที่ผ่าน inspection แล้วสามารถทำที่นี่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลับประเทศ คุณเข้าใจที่เราพูดไหม อันนี้ไม่งงนะ เพราะถือว่าคุณผ่านผ่านทุกอย่างมาแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะปรับสถานะ อยากจะขอใบเขียวคุณทำที่นี่ได้เลยสำหรับคนที่ผ่านพวกนี้มาแล้ว แต่พวกไม่ผ่าน คุณตามกฎหมายคุณต้องกลับไปที่ประเทศคุณก่อน ไปขอวีซ่าแล้วกลับมาใหม่ แต่ไบเดนบอกว่าไม่เป็นไร ฉันยกให้ทำที่นี่ได้เลย ดังนั้นศาลก็เลยบล็อกโครงการนี้แล้วบอกว่ามันผิดกฎหมาย เธอทำอย่างนี้ไม่ได้ เพราะมันไม่ได้ผ่านสภาจ้า ทีนี้ท่านผู้ชมเข้าใจแล้วใช่ไหม ทีนี้มันก็มีคนไทยบางคนที่เอาไปพูดประมาณว่า ต่อไปนี้เขาไม่ให้ใบเขียวแล้วนะสำหรับคนที่ไปแต่งงานกับผัวที่เป็นอเมริกันกับเมียที่เป็นอเมริกันเนี่ยเพราะศาลไม่ให้ มันไม่เกี่ยวกับเราท่านผู้ชม มันเป็นของพวกที่มันเดินเข้ามา มันมุดรูเข้ามา มันว่ายน้ำเข้ามา พวกเราขอมาดีๆเนี่ย มันยังได้เป็นปกติ ดังนั้นไม่ต้องตื่นตูมได้ไหมขอร้องเนี่ยถึงได้บอกว่าคนไทยแม่งน่ากลัวกว่าทรัมป์อีก ไอ้เรื่องปล่อยข่าวลือไอ้พวกมั่วสุดๆ โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ตัวเองพูดมันคืออะไร แต่ถามว่าทำไมอันเนี้ย มันไม่ดียังไง ตรงที่ว่าตรงเนี้ยมันไม่แฟร์ เพราะอะไร ถ้าจะทำนิรโทษกรรม มันไม่ควรจะได้เฉพาะกลุ่มคนกลุ่มนี้ มันควรจะให้หมดในความรู้สึกเรานะสำหรับคนที่อยู่ผิดกฎหมาย ถ้าเกิดไบเดนจะยกให้ ควรจะยกให้ทุกกลุ่ม อันนี้ในความเห็นส่วนตัวของเรานะ มันถึงจะแฟร์ ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดคุณให้แค่คนกลุ่มนี้เท่ากับคนกลุ่มนี้ได้อยู่กลุ่มเดียวถูกปะส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มลาติโนที่เป็น benefit ถูกปะคนอื่นๆก็อดดีวะ อย่างนี้มันก็ไม่แฟร์ถูกปะเออ แล้วแถมไม่ทำไปตามข้อกฎหมายด้วย แถมจะทำแบบวิธีทางลัดด้วย อย่างนี้มันก็ไม่แฟร์กับคนที่เขาทำในเวลาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ผ่านแบบปกติที่เขาต้องใช้เวลากว่าเขาจะได้ อันนี้ก็คือสุดท้ายศาลก็เลยบล็อกแล้วก็ดีดออกนะคะว่าไม่ให้โปรแกรมนี้สามารถที่จะ grant ได้ เพราะมันไม่เป็นไปตามข้อกฎหมายที่มันควรจะเป็น ถามว่าศาลถูกไหมศาลถูกเพราะว่าศาลเอาไปตามข้อกฎหมายที่มันควรจะเป็น ดังนั้นถ้าเข้าใจตามนี้เลิกปล่อยข่าวลือให้คนชาวบ้านเขากลัวได้แล้วนะคะ อีกอันหนึ่งที่เราจะบอกก็คือนโยบายการหาเสียงกับเรื่องของนโยบายที่ปฏิบัติจริงเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับเหตุแล้วมันขึ้นอยู่กับปัจจัย อย่างที่เราอธิบายไปในวิดีโอที่แล้วนะท่านผู้ชม ดังนั้นทุกๆนโยบายที่รัฐบาลจะทำหรือจะเข็นออกมา เขาจะประกาศออกเป็นสาธารณะว่าเขาจะทำดังนั้นไอ้พวกเสียงลือเสียงเล่าอ้าง ไอ้พวกยูทูบเบอร์ที่อยากได้ยอดไลค์ยอดแชร์ พวกคุณไม่ต้องไปกังวลกับพวกนั้น ขอให้รอฟังประกาศจากรัฐบาลอย่างเดียวว่าเขาจะทำอะไรบ้างท่านผู้ชมนะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เป็นคนไทยสำหรับเราเราไม่สนใจว่าคุณเป็นใครนะคะ แต่ขอให้คุณทำความดีเป็นคนดีนะ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อน เพราะบางคนนะเป็น American citizen ก็จริง แต่ไม่เคยเสียภาษีก็มีนะ เอาแต่เคลมภาษีจากชาวบ้านนะ ไม่เคยทำงาน ไม่เคยคิดจะทำอะไรเพื่อส่วนรวมก็มี ในขณะที่คนบางคนอาจจะทำเป็นโรบินฮูดแต่ยอมเสียภาษีแล้วโดยที่ตัวเองไม่เคยเคลมไม่เคยได้อะไร คนแบบนี้ก็มีตั้งเยอะเราไม่ได้วัดกันด้วยสถานะของความเป็นคนนะท่านผู้ชม ความเป็นคนดีมันควรจะวัดกันสิ่งที่มันควรจะกระทำแล้วถ้าเกิดคุณจะศรัทธาใครสักคนเราบอกเลยว่าศรัทธาจากสิ่งที่เขาทำอย่าไปศรัทธาจากสิ่งที่เขาแค่พูด ให้คุณฟังแล้วคุณก็ไปเชื่อเขานะเร็วๆนี้จะมีอีกสองวิดีโอที่เราจะพูดก็คือหนึ่งมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งจากไทยที่เชื่อยูทูบเบอร์ที่เนี่ยนะสูญเงินเป็นล้านเลยท่านผู้ชมเพราะ YouTube บอกว่าให้สมัครใบเขียวมาทำร้านฟาสต์ฟู้ดสุดท้ายไม่ได้วีซ่าแล้วไม่ได้เงินด้วยนะท่านผู้ชมอันนี้สูญเป็นล้านเดี๋ยวเราค่อยอธิบายให้ฟังแล้วอีกวิดีโอหนึ่งเป็นวิดีโอที่เจ้าของร้านบังคับให้ลูกจ้างทำการลี้ภัยนะถ้าไม่ทำจะไล่ออกนะคะเพราะว่ากลัวทรัมป์มาซึ่งอันนี้ผิดกฎหมายชัดเจนมากๆเดี๋ยวเราจะทำวิดีโออีกสองวิดีโอนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะก็ติดตามดูละกันสำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันให้เป็นความรู้ของคุณไม่ให้โดนหลอกนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะท่านผู้ชมรักษาสุขภาพสวัสดีค่ะ